ชื่อธนรัตน์หงส์เจริญนะครับเป็นข้าราชการบำนาญของมหาวิทยาลัยศิลปากรตอนนี้ก็เกษียณอายุมา 5 ปีแล้วครับ เมื่อคุณเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่อยู่หลังวัยเกษียณ 60 แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องคำนึงถึงมากที่สุดคือสุขภาพกายสุขภาพใจ ตอนก่อนเกษียณเนี่ยก็พยายาม จะมองหาอะไรทำแต่ว่าเรารับราชการมาเนี่ย โอกาสที่เราจะไปทดลองทำอย่างนู้นอย่างนี้หลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างยาก เราไม่มีข้อมูลไม่มีประสบการณ์จะไปเปิดร้านกาแฟร้านเกมร้านอาหารร้านอะไรเราก็ไม่มีประสบการณ์สักอย่างหนึ่งงั้นสิ่งอะไรที่เราจะลงมือทำเนี่ย มันต้องพลาดไม่ได้งั้นมนุษย์ต้องทำงานครับ คุณต้องหาอะไรทำถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเนี่ยจะนั่งเฝ้าจออยู่โทรทัศน์อย่างเดียวคงไม่ได้แล้วครับ มันต้องทำงานอะไรที่มันใช้ ภาษานี้เขาเรียกว่า ต้องทำอะไรที่มันมีมูลค่าเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุที่คิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี จริงๆหลังจากค้นหามาหลายปีนะตั้งแต่อายุ 45 ปีไอ้สิ่งที่เราคิดเราทำเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งอะไรที่เรารักเราชอบจริงๆมันถึงจะทำได้นานจนกระทั่งอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอในอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับเขาบอกว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรเนี่ยอย่ามองสิ่งที่มันไกลตัวเกินไป ก็เดินออกมาหน้าบ้านเนี่ยนะแล้วก็มาเจอต้นไม้มันเป็นความจำเป็นที่ทุกคนต้องมี เพราะมันเป็นธรรมชาติที่ทุกคนชอบทุกคนรักมัน แล้วถ้ามันมีใบสีแปลกๆงี้ได้ยังไงเราก็เริ่มศึกษาในตอนนั้นแหละครับ มันทำให้เป็นจุดเริ่มต้นมาถึงเรื่องของไม้ใบด่างได้ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ไปเจอขงจื้อเขาเขียนไว้ดีมากเขาบอกว่าถ้าเราอยากมีความสุขเนี่ย แค่3 ชั่วโมงเนี่ยก็ให้ตั้งวงแล้วก็หาอะไรอร่อยมานั่งกินเราก็มีความสุขได้แล้ว3 ชั่วโมงอ่ะแต่ถ้าคุณอยากมีความสุข3 วันก็ให้เดินทางท่องเที่ยว ไปนู่นไปนี่มันก็มีความสุขก็เพลิดเพลินไป3 วันเลย3 วันไปมันก็จะเริ่มคิดถึงบ้านแล้วมันก็จะเริ่มจะมีความทุกข์แล้วแต่ถ้าคุณอยากมีความสุข มากกว่านั้น3 สัปดาห์ก็ให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ มันก็จะเวียนใส่เวียนซักอะไรกันอยู่ประมาณนี้สัก3 สัปดาห์เดี๋ยวก็เริ่มเบื่ออีกแล้วแต่ถ้าคุณอยากมีความสุข3 เดือนอันนี้ผู้ชายรู้กันดี ให้แต่งงาน นะน้ำผึ้งพระจันทร์มาประมาณนี้แหละแต่ถ้าคุณอยากมีความสุขมากกว่านั้นอีก เป็น3 ปีขงจื้อก็บอกว่าให้ปลูกบ้านใหม่มันก็จะอยู่ในเรื่องของการ จัดห้องครัวจัดสวนจัดห้องนอนจัดห้องรับแขกอะไร วนเวียนกันอยู่เงี้ยประมาณ3 ปีเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเบื่ออีกแล้วผมมาสนใจสุดท้ายขงจื้อพูดไว้ น่าคิดมากบอกว่าแต่ถ้าคุณอยากมีความสุข ชั่วชีวิต ให้ปลูกต้นไม้ มันจะอยู่กับเราไปตลอดนะยิ่งต้นไม้ใบด่างเนี่ยคุณก็ยิ่ง ค้นหาค้นพบกับมันคุณมีความสุขกับมันได้ทุกวันจะคิดยังไงจะขยายพันธุ์ยังไงจะทำอะไรโอ้โหมันมีงานได้ทุกวันนะครับ แล้วมันก็งานที่มันเป็นงานที่มันมีความสุขตั้งแต่ลงมือทำละ อันนี้ก็ไม้เลื้อยนะต้นผักบุ้งต้นนี่มันด่าง อย่างนี้เขาเรียกว่าด่าง 50% ก็จะอยู่กลางแดดได้ไม่ไหม้ตัวนี้ ชาวบ้านเรียกพลายวน งั้นไม้ด่างที่ดีเนี่ย ถ้าอย่างนี้ผมถือว่าไม่ดี เพราะอะไรครับพอด่างอย่างนี้เนี่ยพอเราตัดข้อตานี้ ปั๊บ มันออกไม่ด่างก็เขียวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขียว งั้นไม้ด่างที่ต้องกระจายเต็มทั้งใบ เต็มทั้งใบ งั้นโอกาสที่มันจะหลุดไม่ค่อยมี อันนี้ก็คะน้าชายาเห็นไหม ใบปกติสีเขียวอย่างนี้ นี่
นี่คือใบปกตินะครับ
อันนี้เรียกด่างเบอร์หนึ่งออกมาเป็นด่างนิ่งอย่างนี้เรียกด่างนิ่งเห็นไหม แต่ด่างที่นิยมกลับเป็นด่างที่ไม่นิ่งคือแบบนี้
อันนี้คือด่างไม่นิ่งนะครับที่อาจารย์บอก
อันนี้นิยมกว่าเห็นไหมเนี่ยมันสวยกว่า มันสวยกว่า บางคนก็ชอบแบบนี้แต่อันนี้ราคาไม่สูงเพราะว่ามันง่าย เห็นความด่างมันต่างกันไหม อันนี้เรียกด่างขอบเห็นไหมข้างในเขียวข้างนอกขาว อันนี้ เรียกด่างใน ไอ้เหลืองอยู่ข้างในไอ้เขียวอยู่ข้างนอกเนี่ย ถ้าไปดูหนังสือจะเห็นว่ามันมีด่างหลายแบบ อันนี้ผมก็มาทำความคิดใหม่ เวลาคนขายเนี่ยเขาจะแปะ กระดาน ผมก็เอามาเจาะรู ให้มันเลื้อยขึ้นกระถางอย่างนี้เป็นมูลค่าเพิ่ม ต้นนี้เขาเรียกว่ามอนเซล่าดูเบีย จริงๆไม้ด่างมันก็คือพืช ที่มันมีสีเขียวปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันมีคลอโรฟิลล์น้อยก็ในพืชมันจะมีเม็ดสีอยู่หลายสีพอมันมีคลอโรฟิลล์น้อยส่วนสีเขียวมันก็โดนข่มไปด้วยสีอื่นเช่นสีขาวสีเหลืองสีแดง สีฟ้าสีเทาอะไรเงี้ยพืชมันมีพื้นใบสีอะไรมันเมื่อมันคลอโรฟิลล์มันโดน ข่มลงไปมันก็ ดันสีอื่นขึ้นมาแทน มันก็ทำให้เกิดลวดลายมีความสวยงาม ชวนหลงไหลแล้วนอกจากนี้ ลวดลายของมันก็ไม่ซ้ำแบบกัน อันนี้แหละครับมันทำให้เกิดความ พอใจ นะครับต้องการการค้นหาต้องการเป็นการสะสมนอกจากจะเห็นใบเขียวๆแล้วมันก็จะมีใบด่างแล้วไม้ใบด่างเนี่ยมันเอาไปแทรกตรงไหน มันก็เกิดความสว่างความสวยงามขึ้นมาตรงนั้นทันที อันนี้ก็คือจุดที่เรียกว่าไม้ใบด่างมันมีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับ ไม้ด่างมันก็ดูแลเหมือนไม้เขียวปกตินะครับถ้าเขามีอาการด่างประมาณ 50% ดูภาพรวมๆของใบนั้นต้นนั้นทั้งต้นเนี่ยเขาด่าง ถ้า 50% เนี่ย เขาอยู่ในธรรมชาติของเขาได้เลยแต่ถ้าเขาด่างมากกว่านั้นมันก็อาจจะต้องดูแลเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเช่นอยู่ในสแลนอยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นเรื่องปกติครับถ้ามันด่างมากก็ไม่ก็เรื่องปกติมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ละเรียกว่าฝีมือในการเลี้ยงดูนี่แหละสำคัญ เรื่องแรกเลยนะครับ คุณจะทำอะไรได้นานหรือไม่นานเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณรักคุณชอบมันจริงไหมถ้าไม่รักไม่ชอบมันทำไม่ได้นานหรอกครับมันต้องรักมันชอบถ้ารักชอบแล้วคุณก็ต้องค้นคว้าศึกษาเขาพันธุ์นี้มันเลี้ยงในร่มเลี้ยงแดดดี ขยายพันธุ์ยังไง ทำยังไงให้เติบโตเร็ว เรื่องที่สองก็คือการหาความรู้ครับ มีหลายคนเข้ามาเห็นกระแสบูมๆตรงไม้ด่างเนี่ยก็พยายามเข้ามาสอบถามผม ว่าผมจะทำจริงจังเลยละสร้างโรงเรือนอะไรใหญ่โตเอาเป็นอาชีพเลยผมก็ถามเขาว่า คุณรู้ไหม ไม้ด่างคืออะไรไม้ด่างเกิดขึ้นได้ยังไงไม้ด่างมีกี่แบบไม้ด่างทำได้ไหมอะไรด่างจริงอะไรด่างเทียมคุณดูออกไหมถ้ายังตอบไม่ชัดเนี่ย มันจะแย่แล้ว คุณจะวิ่งขณะที่คุณยังคลานยังเดินไม่เก่งเลยอะโอกาสที่จะโดนหลอกโอกาสที่จะเสียรู้โอกาสที่จะผิดพลาด มีเยอะมากดังนั้นนอกจากความรักความชอบแล้วต้องมีความรู้ เมื่อมีความรู้แล้วคุณก็สะสมประสบการณ์เมื่อสะสมประสบการณ์แล้ว ธุรกิจมันมาเองแค่คุณเลี้ยงไม้ด่างให้สวยๆเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรตอนนี้ฮะโพสต์เลยเข้าไปในโซเชียลมีเดีย ต้นนี้เลี้ยงมาแล้ว3 เดือน สวยไหมเดี๋ยวก็มาแล้วครับสวยมากเราจะตามด้วยขายไหมมาแล้ว มันง่ายแบบนั้นเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปตั้งร้านไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมันมาหาตัวคุณเลยแล้วคุณก็ต้องศึกษาวิธีการที่จะส่งแบบออนไลน์ทุกวันนี้ไม่มีธุรกิจอะไรดีเท่ากับออนไลน์แล้วตอนนี้นะฮะแล้วโควิดเขาบังคับให้คุณอยู่บ้านคุณจะไปไหนได้ล่ะ เนี่ยคุณอยู่มีความสุขคุณในบ้านแล้วคุณก็มีรายได้ด้วย ผมคิดว่าอันนี้มันก็ ช่วยได้มากเลยนะครับ